ทั้งดาบนะเพื่อนๆนะทั้งโล่นะเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆแต่แม่งเรียงกันแบบพิลึกจนมันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตบมือดิครับทุกคน กูละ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  เตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เนื้อหาของวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gaming Slot เจเจ เอเอโอ้โห ตุ่มเจ็บ มันเหมือนเดิมนะเพื่อนนะวันนี้ก็พร้อมบวกนะโอ้โหบวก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 กันนะโลมาวันนี้เจอกันหน่อยนะก็สวัสดีนะครับทุกคนเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Gaming Slot เจเจ วันนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่ใน อี พี ที่สิบแปดแล้วนะเพื่อนๆนะสิบแปดแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องพร้อมบวกเหมือนเดิมนะเพื่อนพร้อมบวกนะวันนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างพร้อมบวกกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆผมอ่ะพร้อมอยู่แล้วนะพร้อมทุกวันนะแต่วันนี้อาจจะงดใช้เสียงนิดนึงนะเพื่อนๆอาจจะเสียงเบาหรือพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเริ่มเจ็บคอนะ <laughs> แต่พลังงานผมยังล้นๆนะผมยังพร้อมบวกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆพร้อมผมก็พร้อมนะโอเคนะเพื่อนๆนะวันนี้ผมก็มีสูตรมาแชร์อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ อี พี ที่สิบแปดก็มีสูตรมาแชร์อีกเช่นเคยนะสูตรนี้นะเพื่อนๆนะกดน้อยเบ็ดยาวนะเพื่อนๆนะทุนห้าร้อยอืมห้าร้อยสี่สิบแล้วกันนะเพื่อนๆนะเพราะมันห้าสามเก้านะเออตีไปห้าสี่สิบแล้วกันโอเคนะเพื่อนๆนะทุนห้าร้อยสี่สิบนะรายละเอียดของสูตรกดน้อยเบ็ดยาวนะเพื่อนๆนะไม่ประกาศรอช้านะไปเลยนะเพื่อนๆนะ หนึ่งจุดห้า ห้ารอบนะครับแล้วก็ สามจุดศูนย์ ห้ารอบนะเพื่อนๆรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆสิบสอง สิบรอบนะเพื่อนๆโอเค เพื่อนๆมาวันนี้ก็ โลมามาเจอกันหน่อยดิวันนี้เพื่อนๆกับผมแบบพร้อมงัดหน้าเลยนะ งัดหน้าโรม่าคาวาโก้นะครับเฮ้ย <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ มันจริงๆนะเพื่อนๆมันจริงๆนะโอเคครับเพื่อนๆพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วก็ไปดีโอ้โห Gaming Slot เจ็ดเจ็ดก็พร้อมนะเพื่อนๆนะไปนะเพื่อนๆนะเท่าไหร่นะเออ bet หนึ่งจุดห้านะเพื่อนนะห้ารอบนะครับไปนะผมจะกดอย่างนี้นะเทอร์โบไม่เอานะโอเคเทอร์โบไม่เอาสิบรอบคือผมไม่ได้กดสิบรอบนะเพื่อนๆแต่จะให้มันนับให้เนี่ยเออเนี่ยเก้ารอบจัดไปนะเพื่อนๆนะแปดรอบนะแปดรอบนะโอ้โหไปดิแตกไปดิอือหือ แตกไป ศูนย์จุดห้า โอเคนะคือถ้ากดรอบแรกมันแตกแล้วมันน้อยไม่เป็นไรนะเพื่อนนะมันแต่ว่าถ้ามันแตกเนี่ยถือว่าเราโชคดีนะเพื่อนนะเราอาจจะฟอร์มดีนะวันนี้อาจจะมาได้ดีนะเออเป็นไงล่ะบอกว่าจะมาดีๆก็แตกไปหนึ่งสี่เออไม่ใช่ <laughs> bet หนึ่งจุดห้าแตกไป สี่จุดห้านะเพื่อนนะเมื่อกี้โอ้โห สองเท่ากว่าๆเลยนะเพื่อนๆนะเหลืออีกหกเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าคาแต่พูด <laughs> ต้องมากดหยุดเนี่ยนะเพื่อนๆต้องมากดหยุดเนี่ยนะ อีกรอบนึงนะไปเลยเร็วๆๆโอเคหยุด อ่าเดี๋ยวผมลืมนะเดี๋ยวผมลืมนะต่อไปนะเพื่อนนะอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะเพื่อนๆนะห้ารอบนะครับจบไปแล้วนะ หนึ่งจุดห้า ห้ารอบนะต่อไปนะเพื่อนๆนะ สามจุดศูนย์ห้า รอบนะครับโอเคโลมาว่าไงโอ้โห ก็นึกว่าจะแตกนะหน่อยนะเพื่อนๆนะไปนะเพื่อนๆนะทุนห้าสี่ศูนย์นะเพื่อนๆนะทุนห้าสี่ศูนย์นะ เอ่อสามนะเพื่อนนะสามนะห้ารอบนะเนี่ยมันจะเหลือห้ารอบพอดีไปยังไงต่อครับ โอ้โหหมุนตั้งนานเลยนะมึง เฮ้ยเออ โอ้ โอ้โหผมก็นึกว่าแตกเยอะอะไรว่าแตกไปสิบเอ็ดอ้าวมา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 เหอะมาเหอะมามามาอย่างน้อยก็บวกนะเพื่อนๆนะอย่างน้อยก็บวกอยู่โอเคนะเพื่อนๆนะอันนี้คือปล่อยมันปล่อยมันกดไปเลยนะเพื่อนๆนะเพราะเหลืออีกห้ารอบพอดีนะเพื่อนๆนะไม่ต้องทำอะไรนะโอเคอันนี้แจกันเรียงสามนะแตกไปหนึ่งนะแตกไปหนึ่งเบ็ดไปสามแตกให้กูหนึ่งมึงบ้าป่ะเออแตกสองก็ยังดีอย่าไปแตกน้อยขนาดนั้นมันจะงกไปไหน โอ้โหผมนึกว่าจะได้โล่นะตอนแรกนึกว่าจะได้โล่นะเพื่อนๆนะเหลืออีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆนะเหลืออีกรอบหนึ่งนะไปต่อนะเพื่อนนะกูไม่ตกใจแล้ว <laughs> โอ้โหมึงกุดแม่งชอบหลอกเรานะเพื่อนนะโอเคไปต่อนะเพื่อนนะ ยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้ เฮ้ยไปดี <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ยมึงจะค้างทำไมกูตกใจหมดเลยไปนะเพื่อนๆนะสองนะเพื่อนๆนะต่อไปสองน้องเอ้ยโอ้โหลิ้นพันกันเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะได้สองนะโอเค ต่อไปนะเพื่อนๆนะสิบสองนะ Let's เออไม่ใช่สิบสองนะเพื่อนนะสิบรอบนะ โอเคพร้อมยังโอ้โห Gaming สิบเจ็ดเอ้ย Gaming Slot เจ็ดเจ็ดก็พร้อมนะเพื่อนนะลุยนะเพื่อนนะสิบสอง bet ไปสิบรอบนะเพื่อนๆผมว่าเกลืออีกแน่เลยนะว่าเกลืออีกแน่เลยมันเค็มปีแล้วเนี่ยอือดูดิ โอ้โห เงียบกิ๊บเลยเพื่อนๆไม่ไหวเลยนะ เฮ้ยโอ้โห มันใช่เหรอวะเนี่ยโลมา โอ้โหเพื่อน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 ๆคือแบบมันไม่ไหวนะโลมามึงบ้าปะเนี่ยมึงไม่ออกให้กูเลยเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหทุนห้าทุนห้าสี่ศูนย์นะเพื่อนๆนะทุนห้าสี่ศูนย์นะตอนนี้เหลือห้าศูนย์แปดแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหโลมาบวกให้หน่อยนะบวกให้หน่อยนะโอ้โห กุมุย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 นะโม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 กุมุยกุมุยนะโมหรือว่าผมต้องเปลี่ยนคาถาบ้างเพื่อนผมอาจจะต้องคิดคาถาใหม่นะเออเอาอะไรดีวะ อืมอ่ะ good luck นี่มันบอกว่า good luck ไงอ่า good luck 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 โอ้โห อ่ะ good luck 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 โอ้ผมไม่ท้องนะเพื่อนๆผมไม่ท้องแล้วโอ้ ผมไปร้องไห้ได้ไหม โอ้โห อย่าหัวร้อนนะเพื่อนนะใจเย็นๆนะเพื่อนๆอย่าหัวร้อน โอ้โหนี่มันใช่เสียงคนใจเย็นป่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นอะไรบางอย่างป่ะทั้งดาบนะเพื่อนๆนะทั้งโล่นะเต็มไปหมดเลยนะเมื่อกี้แต่แม่งเรียงกันแบบพิลึกจนมันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตบมือดิครับทุกคน กุลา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 บุ้ม โอ้โหบุ้มดรุบุ้มแตกขนาดนี้ก็ต้องตบมือให้เขาหน่อยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหบวกไปดิยังไงโล่ว่าไงอือหือได้มานิดนึง free spin free spin มีโอกาสบ้างหรือเปล่า free spin ไม่มีโอกาสแล้ว โอกาสเท่ากับศูนย์แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหไปใหม่นะเพื่อนนะไปรอบแรกก็โอเคนะเพื่อนนะรอบแรกก็โอเคนะครับรอบที่สองว่าไง เหมือนเดิมนะเพื่อนนะเออไม่เทอร์โบดีกว่านะไม่เทอร์โบดีกว่านะ อ่า let's go นะเพื่อนนะห้ารอบนะเพื่อนนะรอบแรกรอบแรกถือว่าดีนะเพื่อนนะกดไปรอบแรกนะยังไงต่อนะ โลมาโลมากูบอกมึงแล้วมึงอย่าโผล่หัวมาถ้ามึงไม่แตกให้กูมาเสียอะไรอืม โอ้โหเพื่อนๆอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดหยุด คือคือผมผมชอบลืมอ่ะเออว่ากดแล้วแม่งไปสิบรอบไม่ใช่สิบรอบเว้ยกูกดห้ารอบ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวอกแวกเพื่อนขอมีสมาธิแป๊บนึงรอมันไหลก่อน โอเคคือคือถ้ามันมันแม่นแล้วใช่ป่ะเพื่อนๆอ่ะถ้าถ้ามันแตกเนี่ยมันยังผมผมยังพอมีเวลาเออกดไงเออแต่ถ้ามันไม่แตกมันจะปัดไปเลยโอ้โหแล้วกูสูตรเสียหมดนะเพื่อนๆนะสูตรเสียหมดเลยอันนี้แต่อันนี้เฉยๆเพื่อนๆนะครบห้ารอบแล้ว ก็ไปเลยปล่อยมันรันไปนะเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะแตกเท่าไหร่สามนะครับกินไปเกือบหน้ากระดานนะเพื่อนนะแตกกูแค่สามมึงบ้าปะเนี่ยอืม ไม่หัวร้อนนะเพื่อนๆนะไม่หัวร้อนนะไม่หัวร้อนนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆต่อนะต่อนะหยอกเล่นนะครับหยอกเล่น เอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สองโอเคนะเพื่อนๆนะเบ็ดไปสามมาบินมาสามนะโอเคนะเท่าทุนไปนะ เท่ากับเราก็ได้กดต่อนะเพื่อนนะกดต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคสิบสองนะเพื่อนตั้งก่อนนะสิบสองสิบรอบนะ เทอร์โบดีไหมวะเออเทอร์โบดีไหมนะเทอร์โบดีไหมโอ้ดีสิไปดิครับเทอร์โบสิบรอบนะเพื่อนนะ let's go สิบรอบนะเพื่อน เออแต่เข้าทุนโอเคเจอกันเจอกันเจอกันอือหือมาเพื่อนๆนะถือว่าบวกอยู่ถือว่าบวกอยู่โอเคนะถ้าบวกนี่เอาหมดนะเพื่อนๆนะถ้าบวกนี่เอาหมดนะยังไงยังไงโอ้โห เพื่อนๆครับมันใช่เหรอวันนี้ กุลัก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 โอ้โหกุลัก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 ท่องท่องมันอาจจะต้องท่องเร็วกว่านี้นะเพื่อนๆนะ กุลัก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  โอ้โหต้องไม่ต้องเร็วกว่านี้อีกเหรอวะ โอ้ไม่ไหวเลยเพื่อนๆโอ้ยโอ้จะแตกอยู่มันมันแตกอยู่โอ้ยมันต้องท่องเร็วๆว่ะ โอ้โห มันต้องท่องเร็วอย่างนี้นี่เองนะมันแตกไปหกสิบแปดนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็บวกไปนะเพื่อนๆนะทุนห้าร้อยสี่สิบนะเพื่อนๆได้มาหกร้อยนะเพื่อนๆได้มาหกร้อยยี่สิบนะเว้ยโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆถ้าไงคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ผมว่าผมรู้ละคาถาที่ท่องนะเพื่อนๆนะมันต้องเร็วขึ้นนะอย่าแบบอย่าแบบอ่ากุหลัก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 ไม่ได้นะเพื่อนๆมันต้องแบบกุหลัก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 โอ้โหแปลว่าคูคูมุยก็ต้องไปกุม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 โอ้โหลิ้นลิ้นลิ้นกูจนติดเพดานไป โอ้โหจนแยกมันคำไม่ได้แล้วนะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับผมนะสูตรนี้ก็ แม่งทำให้ลุ้นแบบลุ้นแบบมันดีนะเพื่อนๆก็มันดีนะโอเคครับถ้ายังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับสูตรนี้หรือแชร์สูตรนี้ด้านข้างล่างนะเพื่อนๆนะหรือจะพูดคุยสอบถามอะไรกับผมก็ได้นะเพื่อนๆนะคุยกันได้นะผมเหงา <laughs> ผมมีแต่คาถากับเนี่ยน้องสิงโตเนี่ยโอ้โหคิดถึงน้องมากเลยนะครับมาหาพี่บ้างนะ โอเคครับเพื่อนๆถ้าไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับบ๊ายบายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าผมก็มีสูตรมาแชร์เหมือนเดิมนะมันแน่นอนนะเพื่อนๆเออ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 รอชมได้เลยนะเพื่อนๆเออเออเจอกันครับ
We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She likes the fact.